หกร้อยมาอีกโอ้โหเจมาอีกครับจังหวะนี้ยังไงโอ้โหจัดมาสุดจะโอ้โหจังหวะนี้พันสี่ไปแล้วพันสี่ร้อยสี่สิบไปแล้วครับผมจังหวะนี้สองพันห้าร้อยหกสิบไปแล้วครับผมโอ้โหหนึ่งหมื่นไปแล้วหนึ่งหมื่นไปแล้วจังหวะนี้
วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีชาว All in กันทุกคนด้วยนะครับผมและวันนี้อยู่ในเกมสาวถ้ำอีกเช่นเคยครับผมวันนี้เราจัดกันแบบโหดๆแล้วผมทุนสองสี่สามครับผมแต่เราจัดกันมาตาละยี่สิบเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับและตอนนี้จะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิครับผมเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจัดตึงจัดกันไปยาวๆเลยครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมจัดกันไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจัดกันไปแบบตึงๆกันไปเลยทีเดียวนะครับผมจังหวะนี้ยังไง สี่จุดศูนย์ศูนย์ มาผมไม้แรกของเราเรียกได้ว่าตึงจัดๆกันมาเลยผมเลขสี่เนี่ยมาเลขนำโชคจริงๆนะผมเราจัดกันไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ แปดจุดศูนย์ศูนย์ ก็มา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ ก็มา สามจุดศูนย์ศูนย์ ก็มาผมจังหวะนี้ยังไงแปดจุดศูนย์ศูนย์ ก็มาครับจังหวะนี้โอ้โห สามสิบจุดศูนย์ศูนย์ ก็มาแปดหกสี่จุดศูนย์ศูนย์ ไปแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โห หกพันสามร้อยครับโอ้โห พันสามร้อยไปแล้วนะครับผมไม้นี้ จัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันไปเลยนะครับผม เรียกได้ว่าสุดจัดจัดกันไปเลยครับผมจังหวะนี้แปดร้อยกว่าไปแล้วจะแปดร้อยกว่าเก้าร้อยกว่าไปแล้วยังไง พันกว่าไปแล้วผมพันกว่าไปแล้วครับผมจังหวะนี้ เรียกได้ว่าสุดจัดจัดครับผมเจ็ดห้าสองหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ไปเลยนะครับ จังหวะนี้ผมขออนุญาตจัดไปเลยผมสี่ร้อยเริ่มสูงสุดไปเลยผมแม่สุดซอยผมแม่เลขสี่เป็นเลขนำโชคของเรานะครับผมเราก็ต้องจัดกันไปยาวๆเลยครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมจัดกันไปเรื่อยๆเลยนะครับจังหวะนี้ยังไงเรียกได้ว่าจัดกันแบบโหดๆไปเลยครับผมมาจัดกันแบบทีเด็ดครับผมจังหวะนี้ยังไงฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามมาสี่และวายยังไงวายไม่มาครับผมลุยกันไปเลยครับผมตาละ สี่ร้อยแล้วฟรีไปเลยผมสิบตาผมลุยกันไปยาวๆเลยนะครับผม เรียกได้ว่าทีเด็ดกันไปเลยครับผมจังหวะนี้เจ็ดโอ้โหยังไงหกตาสุดท้ายเท่านั้นครับผมยี่สิบมาแล้วผมสี่สิบจุดศูนย์ศูนย์คูณสี่ยังไง คูณสี่ยังไงจัดกันมายาวๆจังหวะนี้ห้าหกศูนย์ไปแล้วจ้าห้าหกศูนย์ไปแล้วจ้า คูณหกไปสิครับคูณหกไปสิครับจังหวะนี้ยังไงโอ้โหสามมาหรือเปล่าสามมาหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไง จัดกันมายาวๆจังหวะนี้ ตาสุดท้ายยังไงโอ้โหจบเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับผม หกร้อยจุดศูนย์ศูนย์กันไปเลยนะครับผมสุดจัดๆครับผมเราก็จัดกันต่อเนื่องไปเลยนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนผมจัดกันไปยาวๆเลยครับผมโอ้โหจังหวะนี้ไงร้อยหกสิบจุดศูนย์ศูนย์ก็มาจากเฮ้ยมาแล้วไงเราจังหวะนี้แปดหมื่นแปดไปแล้วนะครับผมโอ้โห ไม้นี้จัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันไปเลยนะครับผม จัดกันมายาวๆจังหวะนี้ไงโอ้โหหมื่นกว่าไปแล้วหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าไปแล้วครับผม โอ้โหเรียกได้ว่าไม้นี้เนี่ยโอ้โหจัดมาหนักจัดมาเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ แปดหมื่นแปดไปแล้วนะครับโอ้โหสุดจัดจัดกันไปเลยนะครับผม เราก็ขออนุญาตจัดต่อเนื่องกันไปยาวๆเลยครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนจัดกันไปยาวๆเลยนะครับผม สาวถ้ำของเราโอ้โหทำเป็นโหดไปเลยครับผมแม่สาวถ้ำของเรานี่วันนี้นี่จัดหนักจัดเต็มจัดตึงไปเลยนะครับผมร้อยหกสิบจุดศูนย์ก็มาสองสี่ศูนย์ก็มาโอ้โหเรียกได้ว่าสุดโคตรสุดโคตรสาวถ้ำมาแอบมองแล้ววายมาอย่างไง มาแล้วครับผมห้าหกศูนย์ของเราห้าหกศูนย์ของเรามาแล้วสองสี่ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ก็มาคูณสามมาสองสี่ศูนย์ไปแล้วสองสี่ศูนย์ไปแล้วยังไงโอ้โหฟรีมาหนึ่งมาสองครับผมเรียกได้ว่าสุดจัดจัดสองหกศูนย์ก็มา ฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามครับผมฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามยังไงฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามไม่โอ้โหหนึ่งหนึ่งพันสี่สิบไปแล้ว โคตรตึงครับผมจังหวะนี้ยังไงไหลมายาวๆผมจังหวะนี้โอ้โหฟรีมาอีกสองพันแปดไปแล้วสองพันแปดร้อยแปดสิบไปแล้วครับผม ไหลมายาวๆผมไหลมายาวๆจังหวะนี้ยังไงโอ้โหมาอีกสี่พันแปดไปแล้วสี่พันแปดไปแล้วโอ้โหอีกหนึ่งตัวเท่านั้นจะมาหรือเปล่าจะมาหรือเปล่ามาหรือไม่มาหรือไม่โอ้โหและจบเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับผม เราก็จัดกันไปยาวๆแล้วผมต่อเนื่องกันไปเลยผมจังหวะนี้หกร้อยมาอีก หกร้อยมาอีกโอ้โหเจมาอีกจังหวะนี้ยังไงโอ้โหจัดมาสุดจังโอ้โหจังหวะนี้พันสี่ไปแล้วพันสี่ร้อยสี่สิบไปแล้วครับผมจังหวะนี้สองพันห้าหกศูนย์ไปแล้วครับผมโอ้โห หนึ่งหมื่นไปแล้วหนึ่งหมื่นไปแล้วจังหวะนี้ สุดจัดครับผมสาวถ้ำของเราจัดมาหนึ่งแสนสองหมื่นครับผมแต่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ